จากวัดประชาธิปไตย ถึง วัดพระศรีมหาธาตุวัดสัญลักษณ์ประชาธิปไตย
ยิงไปเลยก็เนี่ยกดมันไม่ได้เลย
ขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติแล้วควรจะทำบุญอะไรสักอย่าง
น่าจะรุ่นนั้นหมด รุ่นใหญ่ๆเลย
มีความเห็นว่าควรสร้างวัดสักแห่งหนึ่ง
มาก็ เข้าสวนเลย
คำปรารภของพระยาพหลพลพยุหเสนา พจน์พหลโยธินทำให้เกิดวัดประชาธิปไตยหรือวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นที่ตำบลกูบแดงอำเภอบางเขน
ไม่ต้องไปซื้อบ่อใหม่ บอกไปขาดแล้วสวมเลย เป็นเจ
กว่าจะเป็นวัดประชาธิปไตย หลวงพิบูลสงคราม จอมพลป.พิบูลสงครามนายกในขณะนั้น เสนอต่อที่ประชุมว่าจะขออนุมัติเงินสร้างวัด เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งการปกครองในระบบประชาธิปไตย การสร้างวัดครั้งนี้รัฐบาลเห็นว่าควรให้เป็นงานกุศลของชาติที่ประชาชนและรัฐบาลร่วมกัน จึงติดประกาศเชิญชวนได้รับเงินบริจาค ได้เงินบริจาค สามแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทจากงบที่ประมาณไว้ สี่แสน บาท ส่วนที่ให้ชื่อว่า วัดประชาธิปไตย นั้นเนื่องจากทำเลที่ตั้งของวัด วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินซึ่งเป็นถนนที่ตัดขึ้นใหม่ เดิมชื่อถนนประชาธิปัตย์ บริเวณใกล้ๆกันนั้นเดิมมี อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในเหตุการณ์ กบฏบวรเดช นอกจากนี้รัฐบาลยังต้องการที่จะสร้างให้วัดประชาธิปไตยนี้ เป็นวัดตัวอย่างที่มีความสมบูรณ์ในการสร้างวัด เป็นมาตรฐานของสถาปัตยกรรมไทยและเป็นวัดที่รวมเอามหานิกายและธรรมยุตนิกายเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อที่จะสร้างให้วัดพระศรีมหาธาตุเป็นวัดที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชาติไทยในสมัยประชาธิปไตย สิ่งที่ช่วยยืนยันอีกประการคือ การอัญเชิญ พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปสำคัญองค์ที่สามของประเทศไทยต่อจากพระแก้วมรกตและพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกมาเป็นพระประธานของวัด พระพุทธสิหิงค์ พระประธานภายในพระอุโบสถวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ไม่มีเนี่ยที่เก็บครบเลย
วัดพระศรีมหาธาตุทำพิธีเปิดทางเป็นทางการหรือถวายเป็นเสนาสนะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
เก็บครบเลยหมด แล้วกด อะไรมาซื้อแล้ว
พศ
กดสั่งซื้อมันก็จะส่งมาส่งมามา
สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นการกำหนดวันให้ตรงกับวันปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบอบประชาธิปไตยเมื่อ สิบ ปีก่อนและพระยาพหลพลพยุหเสนาก็ได้มาเป็นบุคคลแรกที่ทำพิธีอุปสมบทในวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้ ต่อมารัฐบาลได้ส่งคณะทูตพิเศษนำโดย นาวาเอกหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เดินทางไปประเทศอินเดียเพื่อติดต่อขอพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินสังเวชนียสถานทั้งสี่และกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ห้ากิ่งเพื่อนำมาประดิษฐานที่วัดประชาธิปไตย จึงตกลงเปลี่ยนนามวัดใหม่เป็น วัดพระศรีมหาธาตุ แต่วัดยังคงความหมายในการเป็นอนุสรณ์ของระบอบประชาธิปไตยและคณะราษฎรสัญลักษณ์สำคัญที่สุดที่สะท้อนความหมายของประชาธิปไตยและคณะราษฎรคือ
เขาบอก
พระธาตุเจดีย์หน้าพระอุโบสถ เจดีย์วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนที่สื่อหลักหกประการของคณะราษฎร
แก้ว
ภายในนอกจากบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ยังบรรจุอัฐิของคณะผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเเจ็ดสิบห้า ธาตุเจดีย์ไว้หน้าพระอุโบสถ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเป็นเจดีย์สองชั้นชั้นนอกเป็นเจดีย์ใหญ่สูง สามสิบแปด เมตร ชั้นในทำเป็นเจดีย์องค์เล็กตั้งอยู่ตรงกลาง บรรจุพระธาตุที่อัญเชิญมา มีพื้นที่ระหว่างผนังทั้งสองชั้นราว สองเมตรครึ่งสำหรับให้เข้าไปนมัสการได้แต่ลักษณะพิเศษแตกต่างจากพระธาตุเจดีย์ทั่วไปคือ ส่วนที่เป็นผนังด้านในของเจดีย์องค์ใหญ่ได้ถูกออกแบบให้เป็นช่องจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ช่อง หลวงวิจิตรวาทการเสนอความเห็นว่าควรทำใช้บรรจุอัฐิของคณะราษฎรหรือบุคคลอื่นที่ทำคุณงามความดีแก่ชาติบ้านเมือง โดยยกตัวอย่างแพนทอนในประเทศฝรั่งเศสมาเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบ และยกเหตุผลประกอบว่า เมื่อครั้งเจ้าคุณพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านได้มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะสร้างที่บรรจุอัฐิของผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้เคยมีบัญชาให้กรมศิลปากรออกแบบเสนอมาแล้ว แต่ปรากฏว่าต้องใช้เงินราวสี่แสนบาทเรื่องจึงสงบไป ข้าพเจ้าจึงมาคิดว่าถ้าใช้ช่องที่ทำไว้ในเจดีย์พระศรีมหาธาตุนี้เป็นที่บรรจุอัฐิของผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็ดูเป็นการสมควรและเป็นการสะดวก สุดท้ายคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกับข้อเสนอว่าจะใช้เป็นที่บรรจุอัฐิของผู้ที่ทำประโยชน์แก่ชาติ โดยมิได้กล่าวเจาะจงเฉพาะว่าเป็นอัฐิของคณะราษฎร ผนังภายในเจดีย์เป็นช่องบรรจุอัฐิของคณะผู้ก่อการ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ตามในกคนานปฏิบัติจริง ภายในช่องบรรจุอัฐิในพระเจดีย์ก็ล้วนแต่บรรจุอัฐิของบุคคลที่เป็นคณะผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งสิ้น อาทิจอมพลป.พิบูลสงคราม พระยาพหลพลพยุหเสนา ปรีดีพนมยงค์ พลโทประยูรภมรมนตรี นาวาเอกหลวงสุพชลาไสย นาวาเอกหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์และอื่นๆ และในหลายช่องก็ได้ใช้เป็นที่บรรจุอัฐิของภรรยาคณะผู้ก่อการ ด้วยเช่นท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามเป็นต้น นอกจากนี้พระธาตุเจดีย์ยังออกแบบส่วนยอดให้ไม่มีบัลลังก์และมีจำนวนบัวกลุ่มที่ยอดหกชั้นซึ่งมิใช่ระเบียบโดยทั่วไปขององค์ประกอบเจดีย์ที่หากทำยอดเป็นบัวกลุ่ม มักจะออกแบบให้ชั้นบัวกลุ่มนี้เป็นเลขคี่ และเลขคี่ที่นิยมคือ ห้า เจ็ด เก้า และ สิบเอ็ด ชั้นการทำบัวกลุ่มหกชั้นอาจจะสื่อความหมายถึง หลักหกประการของคณะราษฎรเช่นเดียวสถาปัตยกรรมในยุคคณะราษฎรอื่นๆด้วยพระพรหมพิจิตรเป็นนายช่างผู้ออกแบบที่มีลักษณะงานของท่านมีลักษณะเรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอยและอื่นๆดังนั้นแม้ทางสถาปัตยกรรมจะได้รับอิทธิพลจากพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร แต่ในรายละเอียดนั้นจะพบว่าพระพรหมพิจิตรได้สร้างรูปแบบทางสถาปัตยกรรมไทยแบบใหม่ขึ้น โดยพยายามลดทอนรายละเอียดของลวดลายไทยลงสู่ความเรียบง่ายของรูปทรงเรขาคณิต รูปแบบศิลปะที่เรียบง่ายเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้สื่อสารในความหมายของงานสถาปัตยกรรมในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะหน้าบันที่ในแบบจารีตนิยมจะทำเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณตราพระราชลัญจกรต่างๆ หรือเทพเทวดาชั้นสูงอื่นๆ แต่ที่หน้าบันด้านหน้าของวัดพระศรีมหาธาตุกลับทำเป็นรูป อรุณเทพบุตร ตามตำนานมีหน้าที่เป็นสารถีขับรถให้กับพระอาทิตย์ หมายถึง แสงตะวันเมื่อแรกขึ้น เท่าที่ผ่านมาไม่พบว่าเทพองค์นี้เคยถูกนำมาใช้เป็นลายหน้าบันหลักของอาคารใดเลย ลายอรุณเทพบุตรบนหน้าบันพระอุโบสถวัดพระศรีมหาธาตุ ถ้าลองวิเคราะห์ความหมายของอรุณเทพบุตรที่หมายถึง แสงตะวันเมื่อแรกขึ้น นั้นมีความหมายที่ดีและเข้ากันได้ ที่จะใช้สื่อถึงการถือกำเนิดขึ้นของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย ที่เพิ่งเริ่มลงหลักปักฐาน